ชาติ ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ค่ะ มีการตั้งตราสัญลักษณ์ประจำองค์การวัวแดงไทยและเดนมาร์กนะคะ ใช้มาอย่างต่อเนื่องตอนนี้เนี่ยยาวนานกว่า สี่สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ
พักกันครู่หนึ่งท่านผู้ชมครับช่วงหน้ามาดูเรื่องของการเมืองกันบ้างนะครับอย่างที่บอกไปว่าพอยุบสภาก็เหมือนลั่นระฆังการเลือกตั้งหลายพื้นที่หลายเขตครับรักษาพื้นที่แย่งชิงพื้นที่ใครละจะปักธงได้ช่วงหน้าพาไปดูเมืองเลยครับบอกว่าบ้านใหญ่พรรคใหญ่ชนกันสนั่นเมืองเลยครับ
ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจำหน่ายปูนซีเมนต์รวมทั้งผลิตภัณฑ์วัสดุก่อสร้างรายใหญ่ของประเทศเสนอขายหุ้นกู้อายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันดับความน่าเชื่อถือขององค์กรและหุ้นกู้ครั้งนี้ได้รับการอัปเกรดขึ้นไปที่ระดับ A ลบแนวโน้ม Stable โดยบริษัท ทริสเรตติ้ง จำกัด ผู้สนใจจองซื้อหุ้นกู้สามารถติดต่อผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ได้ตามรายละเอียดบนหน้าจอคำเตือนการลงทุนในหุ้นกู้มีความเสี่ยงและก่อนการตัดสินใจจองซื้อหุ้นกู้ผู้สนใจจองซื้อหุ้นกู้ควรศึกษาทำความเข้าใจลักษณะของหุ้นกู้เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจจองซื้อหุ้นกู้
Roborock เปิดตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะ Roborock เอส แปด Series ดีที่สุดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ให้เราลืมการทำความสะอาดได้อย่างแท้จริง พร้อมตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว
ผลิตภัณฑ์ Roborock เอส แปด Series จะมีโมเดล เอส แปด เอส แปด Plus เอส แปด Pro ซึ่งเราต้องการให้ทั้ง สาม โมเดลนี้ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายในทุกๆ segment ไม่ว่าจะเป็นวัยหนุ่มสาว วัยทำงาน ทุกครอบครัว และรวมถึงผู้สูงวัยด้วยครับ
น้ำปลาร้าตำหนัวใส่อะไรก็